ก็มาถึงขั้นตอนการปรับตั้งวาล์วนะครับ ก็ สำหรับการปรับตั้งวาล์วเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ ผมแจ้งไปแล้วว่าตั้ง mark หน้าเครื่องทุกจุดทั้ง3 mark ทั้ง3จุดให้ตรงนะครับ ที่ข้อเหวี่ยงที่ mark ปั๊มแล้วก็ผู้เล่ เพลาลิ้นนะครับ ฝั่ง ID และฝั่งไอเสียนะครับ แล้วก็เช็คดูว่า สูบหนึ่งเนี่ยอยู่ในจังหวะอัดสุดไหมนะครับ อัดสุดก็คือวาล์วทั้ง 4 ตัวในสูบหนึ่งเนี่ยต้องเคลื่อนที่ได้นะครับ ทั้ง ID 2 ตัว ไอเสีย 2 ตัวนะครับ แล้วก็สูบ4เนี่ยอยู่ในจังหวะ overlap นะครับ ก็คือเนี่ยนะฮะ ID ไอเสียปิด ID กำลังจะเปิดนะครับ ก็ อันนี้ ในการตั้งนะครับสำหรับ รุ่นนี้เนี่ย ตามค่าสเปคโรงงานเนี่ย ID เนี่ยจะ 10 ถึง 10 มิลถึง 0.10 มิลนะครับ แล้วก็ถึง 0.16 นะครับ ตามสเปคโรงงานนะครับ ส่วนฝั่งไอเสียก็ 17 0.17 ถึง 0.23 มิลลิเมตรนะครับ ก็ผมคัดแผ่น feeler gauge มาแล้ว อันนี้ก็คือฝั่งไอเสีย อันนี้คือฝั่ง ID นะครับ ก็ผมทำการตั้งไปแล้ว เพราะว่า ทำงานคนเดียวมันถ่ายทำไม่สะดวกนะครับ แต่ว่าตั้งไปแล้วก็จะมา เป็นสาธิตให้ดูนะครับ ในรอบแรกเนี่ยผมจะจัดการตั้ง สูบ1ทั้ง ID และก็ไอเสียนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยสูบ2ฝั่ง ID นะครับ และก็สูบ3ฝั่งไอเสียนะครับ อันนี้ในรอบแรกนะครับ ก็จะลองแหย่ feeler ให้ดูนะครับ ที่ผมตั้งไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ความลื่นความฝืดความฟิตราวๆนี้นะครับ ไม่แน่นเกินไปไม่หลวมจนเกินไปนะครับ แต่ผมก็จะชอบตั้งให้แบบ ออก ฟิตๆนิดๆนะครับเนี่ย เฉลี่ยวัดน้ำหนักมือดูนะครับ ประมาณเฉลี่ยให้สม่ำเสมอเท่ากันนะฮะ แล้วก็ ฝั่งไอเสียนะครับก็ ที่สูบหนึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ไอเสียของสูบ3นะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับพอดีไม่มีคนถือกล้องนะครับ ที่สูบ3นะครับ ที่เหลือเราก็ ตั้ง พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะหมุน เครื่องหนึ่งรอบนะครับ หลังจากเราตั้ง ID เสียสูบ1 ID สูบ2นะครับแล้วก็ไอเสียสูบ3แล้วเราจะมาหมุนเครื่อง1รอบนะครับหมุนเครื่อง1รอบก็คือหมุน ที่ผู้เล่ข้อเหวี่ยงนะครับ ไป1รอบ นะฮะ แล้วก็เราก็จะมาตั้งส่วนที่เหลือกันนะครับ ก็จะเห็นหน้าเครื่องไหมครับ เห็นตรงจุดหน้าเครื่องนะครับผมก็จะหมุน ไป1รอบนะครับ ผม ได้ทำการหมุน mark หน้าเครื่องมารอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อหมุนมารอบหนึ่งเนี่ย ลิ้น เพลาเราลิ้นเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็เส้น mark เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้นะครับ ก็ เราก็อย่าเพิ่งตั้งนะครับเรามาเช็คก่อนนะครับ สูบ1คราวนี้กลับกันนะครับตั้งรอบแรกสูบ4 overlap ใช่ไหมครับอันนี้เราจะตั้งสูบ4เนี่ยสูบ1มันจะ overlap นะฮะ เนี่ยนะครับ มันจะขยับไม่ได้เลยนะฮะสำหรับวาล์วนะครับ ก็ สูบที่เหลือนะครับที่เราจะต้องตั้งนะครับก็คือ ID สูบ3นะครับ สูบที่เราจะตั้งมันวาล์วมันจะต้องขยับได้นะครับ ID สูบ3นะครับแล้วก็ ID สูบ4แล้วก็ นะครับไอเสียสูบ4นะครับนี่นะฮะ ไอเสียสูบ4นะครับแล้วก็ ไอเสียสูบ2นะครับ โอเคเราก็จะมาทำการตั้งกันนะครับ คราวนี้นะครับก่อนที่เราจะตั้งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันไม่ชัดหรือว่ามันมืดนะฮะพอดีว่าผมทำงานตอนกลางคืนนะครับ อันนี้คือแผ่น feeler ที่เราจะใช้ตั้งฝั่ง ID นะฮะเราก่อนที่เราจะคลายสกรูออกมานะครับเราเช็คก่อนนะฮะว่ามันมีระยะห่างหรือว่า ชิดกันแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ เช็คสูบ4นะครับ อันนี้ค่อนข้างหลวมนะครับแต่ว่า สูบ4ตัวที่2 ID ค่อนข้างแน่นนะครับค่อนข้างฟิตพอดีนะฮะ อันนี้ค่อนข้างหลวมนะครับ มาที่สูบ3ค่อนข้าง วาล์วห่างมากหลวมมากนะครับ สูบ3ตัวแรกก็ค่อนข้างจะพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งที่ ID เสียสูบ3สูบ4นะครับแล้วก็ ผมก็จะวัด ใช้ feeler แผ่นที่จะวัดไอเสียนะครับ วัดดูก่อนเลย สูบ4โอเคก็รวมนิดๆนะฮะ ก็อันนี้ก็ค่อนข้างพอดีนะครับ แล้วก็มาที่ไอเสียของสูบ2นะครับ พอดีเลยนะครับ นี้หลวมนิดนึงโอเคเราก็จะมาทำการตั้งใหม่หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกแน่นแล้วนะครับ เราก็ เอา feeler gauge ยัดดูอีกทีนะครับ ว่ามันฟิตเกินไปไหมหรือว่าหลวมเกินไปไหมเป็นการ recheck อีกทีนะครับ ครับ ต้องขอโทษทีนะฮะอันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะถือกล้องแล้วก็สาธิตไปด้วยชัดๆได้นะครับเพราะว่าทำงานอยู่คนเดียวนะครับก็ ไม่สามารถที่จะเอาอีกมือหนึ่งไป ถือกล้องได้จริงๆนะฮะแต่ว่าอันนี้จะมาทบทวนการตั้งวาล์วอีกทีนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Ford Everrest หรือว่า BT50 หรือว่า Ford Ranger โฉม T5 นะครับเครื่องยนต์รหัส WLC 2.5 นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ WE 2 3.0 ก็ แบบเดียวกันนะครับก็โดย step แรกนะครับก็จะตั้งทีละสูบก็ได้หรือว่าจะอย่างผมเนี่ยผมจะ ชอบตั้งไปเลยทีเดียวก็คือหมุนเครื่อง2รอบเนี่ยตั้งเสร็จเลยนะครับก็คือ อันนี้ผมตั้งรอบ2แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมา เช็คให้นิดนึงนะครับ โดยที่ รอบ2เนี่ยหมุนเครื่องรอบที่2เนี่ยผมจะตั้ง ID สูบ4และ ID สูบ3 ไอเสียสูบ4และไอเสียสูบที่2นะครับโดยใช้อันนี้แผ่น feeler จะ ที่จะใช้ตั้งฝั่ง ID นะครับก็ผมก็จะเอา ฝืดประมาณนี้นะครับพอดีพอดีนะครับไม่ได้ฝืดมากก็คือยัดเข้าไปใต้ roller กับเพลาลูกเบี้ยวตำแหน่งเพลาลูกเบี้ยวที่อยู่บน roller เนี่ยจะ ไหลลื่นพอดีนะครับไม่ฝืดมากนะครับแล้วก็ไม่หลวมนะครับผมจะ ตั้งให้ไม่หลวมนะครับตั้งฟิตฟิตฟิตหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่า สวมเข้าสวมออกลำบากนะครับ ก็อันนี้ของฝั่ง ไอเสียนะครับเราก็จะมา checklist ของไอเสีย อีกทีหนึ่งนะครับก็ที่สูบ 4 นะครับ นะครับ แล้วก็ที่สูบ2ไอเสียสูบ2นะครับเพราะว่ารอบแรกเราตั้งไอเสียสูบ3ไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ในตำแหน่งรอบที่2เนี่ย mark ของเพลาเราลิ้นจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ โอเคก็จบสำหรับการตั้งวาล์วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ฝาครอบวาล์วแล้วก็ใส่หัวฉีด แล้วนะครับ